ราคาประหยัดที่หลาย ๆ คนบางทีเขาก็เอาไปใช้ได้เออ มันคือรุ่นที่ถูกกันแหละแล้วก็เหมือนกับเขาเอาไปใช้ได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์ก็เอาไปใช้กันนะ
เอามาเอาอะไรมา
ไปไหนอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปว่า
ไป
อย่าไปเดี๋ยวทำงานซูซูกิเขาดี
ทำงานมา
ทำงานที่ไหนอ่ะ
พวกนี้ไม่ได้นะ
ไปนี่ไง
อ้าวโอเค
ไปรับรางวัล
แล้วคุณจะยังไงต่อไปในมุมคุณ
ที่ไหนอ่ะ
โรงแรมอะไรสักอย่าง
คุณบอกตำรวจเนี่ย คุณจะแจ้งไหม
ยังไม่รู้เลยไม่ได้คิดมาเลยค่ะว่าจะเอายังไงต่อ
ไม่รู้เองบอกให้เอาอะไร
แล้วคิดว่ายังไงอ่ะวันนี้คุณที่คุณคุณเสียเปรียบไหมอ่ะผมถามแค่นี้
ก็เสียเปรียบอยู่ค่ะ
แล้วคุณคิดว่าคุณจะเป็นเอายังไงอ่ะคุณจะเป็นคุณอยากได้เงินคืนจากเขาหรือคุณอยากให้มีการดำเนินคดีเพื่อเพื่อให้
ซื้อครีมพี่เป้าเอาครีมไหมปักตะกร้าได้นะ
การ ไปไป ชั้นศาลหรือไปสู่กระบวนการ
ครีมเป้า น่ารักน่ารัก
เอ่อตามกฎหมาย
เดี๋ยวนี้พี่ไป รับรางวัลครับ TikTok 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 เชิญไป
เอาไหม คุณอยู่ตรงนี้
กินคอลลาเจนก่อนนะ
ไป
กินคอลลาเจน ผิวจะได้ใสๆ
คือที่อธิบายให้ฟังอย่างนี้
กินคอลลาเจนนะครับ
คือส่วนส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วน
มาดูดวงกับพี่ได้นะ
เวลา
พี่ดิวดูดวงตรงนะ
แต่ส่วนที่ดี
ตรงตั้งแต่วันแรกเลย
ฝั่งของ
ตรงตั้งแต่ขึ้นรถไปช่วย ไปช่วยเลย
คุณก็เอางี้ไม่เป็นไรแต่พูดคุณว่า
พี่ดิวดูดวงแม่นนะ ดูลายมือได้ด้วย
ให้ตำรวจเนี่ยเขาดำเนินการเนี่ยมันก็จะเป็นการพิสูจน์
ดูดวงได้ครับ inbox มาเลยนะ
ว่าทางฝั่งของคุณ
กินคอลลาเจน
เขาบริสุทธิ์ไหม ผมว่าจริงๆมันก็เป็นส่วนที่ดีนะถ้าคุณจะให้ทางฝั่งของ
เอาครีมไข่มุกไหมทุกคน สองพันเจ็ดร้อย คนอ่ะ มีมีไซส์ใหญ่ด้วยนะ
น่าจะก็ดำเนิน
มีไซส์ใหญ่ด้วย
มาตาม
ได้ครับ ไลฟ์สดครับ ยังไลฟ์สดปกติเลยครับ
เจตจำนง
เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
ก็สามารถมาร้องที่ต่อด้วยที่
ใช่ครับพี่ดิวไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไลฟ์สดได้ทุกวันครับ
การได้เลย สอบสวนกลางให้ได้รับ
ไลฟ์สดทุกวันได้คุยได้เมาส์มอยได้ครับ ใช่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือไม่ทำให้ให้ใครเดือดร้อน
ไม่เลย
ป๋าซื้ออะไรมา
มาแต่ทำงานธนาคาร
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะครับ
ได้มาร้องต่อตำรวจที่สอบสวนกลางได้เลย
แล้วก็ช่วยเหลือคนมาตลอดน่ารักน่ารักกันไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ เตรียมพวกหลักฐานต่างๆเข้ามาได้เลย
ใช
แล้วก็
่
ผมก็
เอาครีมได้นะ
ท่านหนึ่ง <laughs> ว่ารู้สึกว่าจะเป็นห่วงเรื่องความไม่เป็นกลางหรือการถูกล้มคดีอะไรต่างๆเนี่ย
เรื่องภาษีเราจ่ายอยู่แล้วที่รัก
นะครับว่า
อ่า เรื่องภาษีพี่ดิวจ่ายอยู่แล้ว
ไม่มีแน่ๆ ไม่มีแน่ๆว่ามีการมา
โอ้โห มาถึงขั้นนี้หลบเลี่ยงภาษีเอาตายแล้วเนี่ย
มี ยศใหญ่หรือที่
ถูกปะ
เกี่ยวข้องอะไรต่างๆสั่งการให้ทำตาม
เรื่องภาษีปกติอยู่แล้วครับ โตมาได้ไงโตมาไม่เรียนรู้เรื่องภาษี
คดี
ถูกปะล่ะ
ไม่ดำเนินการต่อ ตอนนี้มัน
โตมาต้องเรียนรู้เรื่องภาษี
ไม่ใช่ไม่ดำเนินการต่อแล้วมันสามารถก็มันเข้าสู่กระบวนการแล้วจนถึงไปปปงไปอะไรต่างๆแล้ว แล้วก็ทางคดีเนี้ยทางท่านผู้การท่านเน้นย้ำลงมานะครับ เราทำงานอย่างมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนนะครับ
เอาไหมไซส์ห้าสิบกรัม
รับรอง
เดี๋ยวปักให้นะ
ร่วมทนดู
ไม่ต้องซื้อเยอะนะ ขอสิบกระปุก
ปปงนะครับเรื่องนี้
ก่อนที่พี่เดียวจะไป อันนี้เป็นเป็นไซส์ห้าสิบกรัม ไซส์ใหญ่
ก็
ฟังข่าวไปด้วย กดตะกร้าไปด้วย
แต่มันมีมาตรฐานในการทำงาน
อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ทุกคน
ก็รู้
คนไหนที่แบบอยากได้นะครับ คือผิวหน้าใคร
ปัจจุบัน
ผิวหน้าดำไม่สว่างกระจ่างใสอย่างเงี้ยใช้ครีมไข่มุกไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ห้าสิบกรัม ก็คือใช้ได้ประมาณห้าเดือนเลย
ดังนั้น
จัดได้เลยขอบคุณมากครับ แฟนคลับกดกดได้กดได้พี่ดิวขายเลยเนี่ยตัวเนี้ย
พรุ่งนี้จะมีการ
ใช่ อันนี้คือกระปุกใหญ่เลย ปกติลูกค้าจะได้กระปุกเล็ก
การนะครับ
แต่กระปุกเนี้ยจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้
ก็ยืนยันนะครับว่าถ้าท่านสนใจ
สวัสดีด้วยนะครับได้ครับ
หลีกเลี่ยงภาษี ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ ถ้ามีความผิดไปในทาง
ได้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 เลยทุกคน
นะครับ ถ้ามีเข้าข่ายความผิดอาญา
กดในตะกร้าเลยครับ
ครับ นะครับ ก็ไม่ใช่
ได้ครับลูกค้าคนไหนที่แบบติดตามพี่ดิวมาจากข่าวสารอะไรก็ตามแต่นะครับวันนี้เกาะติดสถานการณ์เนาะ
ว่าจะไปทำ ผู้ต้องขาย
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับ
นี้สรรพากรก็
น้ำท่วมเชียงรายน้ำท่วม
มีเครื่องมือต่างๆที่จะ
อ่า
จับตาท่าน
หนองคงหนองคายหรือพื้นที่ต่างต่างจังต่างจังหวัดนะครับ
นะครับซึ่งในการที่จะดูเรื่องของธุรกรรม
ก็
นะครับ อยากให้
เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับ
ให้ความ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ขาย
อ่า
มาไม่รู้จะปรึกษาใคร
จัดเลยครับ
สรรพากรได้ทุกพื้นที่นะครับทั่วประเทศ
กดได้นะครับตัวนี้ขอบคุณมากครับที่รักอู้สิบเจ็ดกระปุก
ครับอยากให้คุยกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะต้องทำคอนเทนต์โดน
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผมผมขออนุญาตถามนิดนึงกรณีของคุณตั๊ก
แปดร้อยเก้าเก้า น่ารักน่ารัก
จะใช้เป็นกองตรวจสอบภาษีกลางเนี่ย
ใช่ครับ จัดเลยครับ
ครับก็เป็นมาตรฐานเดิม
ขอบคุณมากครับ
ถ้าเกี่ยวข้องกับพื้นที่ทางกรมตรวจกลางดำเนินการครับ
กดในตะกร้าได้เลย คนไหนติดตามพี่ดิวนะครับ อย่าลืมกดตะกร้าได้เลยนะครับเป็นกระปุกใหญ่
ยืนยัน
วันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ครับ
ศูนย์ตรงกลางนี่แหละครับศูนย์กลางสรรพากรเพราะมีหลายพื้นที่
อืม ขอบคุณมากครับ
จะเรียกทางฝั่งของทั้งสองท่านมาพบ
ไซส์ใหญ่กระปุกใหญ่ครีมไข่มุกขอบคุณครับ
เอ่อ คาดว่านะครับน่าจะมีการออกหมายเรียก
อู้ยี่สิบห้าขอบคุณครับ
เพื่อ อ่ารับทราบ
อันเนี้ยจะแบบว่าใครได้ไปก็คือคุ้มมาก
อาทิตย์หน้านะครับ
ครับน่าจะออกหมายออกหมายเรียกให้มาพบ
ขอบคุณนะครับ
น่าจะวันจันทร์หรือวันอังคารน่าจะออกหมายเรียกครั้งครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ถ้ายังไม่มาก็ใช้สิทธิ์เขาได้
อ่าเขาสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับสามารถเลื่อนหรืออะไรต่างๆได้ แต่พนักงานสอบสวนก็ต้องพิจารณานะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดยังไม่มาครั้งที่ออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ครับ
แล้วถ้ายังไม่มาอีกแล้วครับ
ก็ต้องคงต้องออกหมายจับ
ออกหมายจับ
โอเค
ทีนี้กระบวนการของตัวน้องจอยต้องไปเจอท่านยังไงครับไป
เตรียมเอกสารต่างๆพวกนี้ครับ
ครับ
เขาก็การแชทพูดคุยอะไรต่างๆการหลักฐานการโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยเอามาพบ
ครับ